สตีฟ จ็อบส์กลายเป็นบุคคลสำคัญของโลก บุคคลที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก เพราะข้อนี้ข้อเดียวทุกครั้งที่ผมออกสอนเรื่องหาเงินเรื่องการ marketing เรื่องการตลาดการขายเนี่ย จะมีคนเข้ามาแย้งเราสอนให้คนเป็นคนดีก่อนละกัน ค่อยค่อยไปหาเงิน ค่อยว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องของสตีฟ จ็อบส์กับแดเนียล คอตตี้เป็นเพื่อนของสตีฟ จ็อบส์ตั้งแต่อยู่สมัยเรียน ไปอินเดียด้วยกัน อยากจะไปมีมีเรื่องของจิตวิญญาณไปแสวงหาเรื่องจิตวิญญาณ แต่แดเนียลเนี่ยรู้เปล่าว่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลย ตอนตอนนี้เลยยังอยู่ในกระต๊อบอยู่เลย แต่สตีฟ จ็อบส์แม่งขึ้นไปไหน ข้อแตกต่างคืออะไรรู้ป่ะ การคิดว่าเราสามารถรับใช้คนได้ด้วยแล้วรวยด้วย
อืม
สตีฟ จ็อบส์มันคิดอย่างนี้ เขาเข้าใจว่าธุรกิจมันก็คือการรับใช้คนอย่างหนึ่งนั่นแหละสตีฟ จ็อบส์เข้าใจ แต่แดเนียล คอตกี้ไม่เข้าใจ เพราะข้อนี้ข้อเดียว คุณต้องเข้าใจเลยว่าธุรกิจมันคือการเปลี่ยนโลก ธุรกิจมันคือสร้างการมันไม่ใช่คนคนแย่ๆคนโอ้ยพวกคนรวยนี่เห็นแก่ตัวเอาแย่งคนจนกินโน่นนี่โน่นนี่มาทำธุรกิจแล้วอะไรอะทำให้คนจนลำบากแย่งการหากินของคนจน คุณต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปให้ได้นะเว้ย
อืม
เพราะว่าการธุรกรรมทำธุรกิจสำเร็จมันคือการสร้างคุณค่าให้คนจำนวนเยอะๆมันคือการธรรมะอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันคือการเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเลย
จริง จริง
ผมบอกได้เลย เป็นการทำบุญในโลกแห่งความเป็นจริง เงินเป็นแค่ตัววัดคุณค่าของคุณในตลาดเท่านั้นเอง
ว้า
มันไม่ได้มีความชั่วความดีอะไรติดกับมัน มันแค่เป็นตัวกลางหนึ่งอัน แต่ว่า เงินเป็นแค่ตัววัดเท่านั้นเองว่าในตลาดไม่ใช่ไม่ใช่คุณค่าความเป็นคนนะความคุณค่าความเป็นคนทุกคนมีคุณค่าความเป็นคนเท่ากันหมด ไม่ว่าใครรวยจนแค่ไหน คุณค่าความเป็นคนเท่ากันหมด แต่คุณค่าในตลาดที่คนเห็นคุณ วัดกันด้วยตัวเลขเงินนั้น
อืม
เข้าใจปะอ่าอีลอน มัสก์เงี้ยทำรถ electric รถไฟฟ้าขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยโลกให้ให้โลกไม่ต้องใช้น้ำมันอันนี้คือการทำบุญสร้างคุณค่าในโลกนี้รถของเขานี่จองกันกระหน่ำเลยใช่ไหมรถมูลค่าบนค่าบริษัทของเขาสูงเข้าเกือบเท่าโตโยต้าละใช่ไหมแป๊บเดียวเอง ผมนี่ก็คือสิ่งที่คุณต้องปลดล็อก คุณปลดล็อกเรื่องนี้แล้วผมปลดล็อกเรื่องนี้จริงๆนะแต่ก่อนผมเองก็เป็น conductor conductor พวกศิลปินต่างๆ มันจะค่อนข้างจะ คือเนื่องจากไม่เข้าใจธุรกิจ ก็เลยค่อนข้างจะด่านักธุรกิจและด่านักด่านักลงทุน ด่าด่าเจ้าของทุนน่ะ
อืม
แล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้น แต่ก่อนก็แบบว่า anti คนที่แบบโอ้ยเห็นแก่เงินเว้ยมึงนี่ตัดสินใจทุกอย่างด้วยเรื่องเงินหมดเลย อะไรแบบนี้ถึงที่ปลดล็อกผมคืออะไรรู้ป่ะ เอ่อวันหนึ่งจากการเป็น conductor มาแล้วมามามาเป็นเอ่อไปไปเจออ่านริชาร์ดแบรนสันริชาร์ดแบรนสันก็เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาพูดกับว่าการการทำธุรกิจมันก็คือการเปลี่ยนโลก
อืม
โดยใช้ธุรกิจ
ใช่
เพราะผมตอนนั้นผมอยากเปลี่ยนโลกไงเราเห็นว่าถ้าเราเป็น conductor ระดับโลกเป็นตัวอย่างให้คนเห็น ให้คนไทยเห็นให้เด็กไทยรุ่นใหม่เห็นว่าเฮ้ยคนไทยก็เป็นระดับโลกได้นะ เราก็จะเปลี่ยนความความคิดของเขา แต่ conductor มันเริ่มที่จะไม่ได้อยู่ในสายตาคนแล้วไง มันไม่ใช่การเปลี่ยนโลกอย่างที่ฉันเข้าใจแล้ว
อืม
เป้าหมายของฉันคือเปลี่ยนโลกใช่ไหมฉันจะต้องหา เครื่องมืออันอื่นละผมตัดสินใจวันนั้นเลยคือตอนนั้นไม่รู้เรื่องธุรกิจแล้วไม่ค่อยมั่นใจด้วยว่าตัวเองจะสำเร็จได้นะไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนคือน้องชายน้องชายผมหลายคนมันยังทำธุรกิจมาก่อนผมแล้วมันก็ยัง successful มาก่อนผมนะน้องชายผมตั้งหลายคนก็ทำธุรกิจหมดเลยแต่คนที่สองคนที่สามคนที่สี่ทำธุรกิจทุกคนอ่ะแล้วก็ รู้สึกเงินจะได้เยอะกว่าผมด้วยตอนนั้นอ่ะแต่ว่าผมเป็น conductor ไงมันก็แบบเอ่อไม่ไม่มั่นใจว่าทำธุรกิจได้ แต่ตอนนี้ผมน้อยมาเงินมากกว่าน้องชายของผมทุกคนรวมกันเงินมากกว่าน้องชายผมผมทุกคนและพ่อแม่ของผมรวมกันหมดเลยโอเคป่ะเพราะว่าเงินของผมเพิ่มตามนาทีผมใช้ mindset ของการใช้สร้างระบบผลิตเงินผมไม่ได้ใช้ mindset ของการไปรับใช้เพื่อหาเงิน get หรือเปล่าเรื่องนี้ผมเคยสอนแล้วลองไปย้อนดูในคลิปไหนสักอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ไปเรียนคอร์สนั้นนะเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินนะ ผมสร้างผมสอนวิธีการสร้างระบบผลิตเงินคือเรื่องนี้คุณต้อง get ถ้าคุณไม่ get นี่คือแม่งรวยยากมากเลยโอเคป่ะเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจมันคือการเปลี่ยนโลกตัวคุณก็เปลี่ยนโลกได้ผมกล้าพูดคำนี้เลยว่าตัวคุณก็เปลี่ยนโลกได้คุณแค่ยังไม่รู้ยังไม่เชื่อใจเท่านั้นเองนะครับ